สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะมาอัปเดตบรรยากาศที่วังกระโจมนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ เฟสที่ 2 ที่เราจะเปิดขายนี้นะคะ เปิดให้จองวันที่ 3 ตุลาคมนี้นะคะ เวลา 8 นาฬิกาค่ะ หรือหากท่านใดสนใจนะคะ ต้องการซื้อยกแปลง ซื้อเหมาแปลงนะคะ แปลงใหญ่ๆนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาตุ๊กได้ค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ เรามีที่ดินแบ่งขายนะคะ มากกว่า 35 แปลงนะคะ รอต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่วังกระโจมจังหวัดนครนายกนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะคะ เป็นภาพแปลงที่ดินที่เราจะเปิดให้จองนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแบบนี้นะคะ เงื่อนไขก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ดาวเพียง 50,000 บาทต่อแปลงนะคะ ผ่อน 5 ปีค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ตารางวาละ 4,500 บาท ถึงตารางวาละ 5,800 บาทนะคะ แต่ถ้าใครสนใจที่จะซื้อทีละ 5 แปลง 6 แปลง 7 แปลง 8 แปลง หรือว่า 9 แปลงนะคะ ก็โทรมาคุยกันค่ะ ถ้าซื้อทีละ 5 แปลง เงินดาวก็ 250,000 นะคะ ถ้าซื้อทีละ 6 แปลง เงินดาว 300,000 ค่ะ ถ้าซื้อทีละ 7 แปลงนะคะ เงินดาว 350,000 บาทค่ะ ถ้าซื้อแบบ 8 แปลงติดกันนะคะ เงินดาว 400,000 บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อโซน F นะคะ แปลงติดกันนะคะ 9 แปลงค่ะ ใช้เงินดาว 450,000 บาทค่ะ หลังจากทำสัญญานะคะ สามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะ หรือถ้าท่านใดสนใจแค่ 200 ตารางวานะคะ วันที่ 3 ตุลาคมนี้นะคะ เรามาพบกันที่นี่ค่ะ วังกระโจมจังหวัดนครนายกนะคะ แต่ถ้าอยากจะซื้อเลยวันนี้นะคะ อยากได้สัก 5 แปลง แปลง E7 ถึง E11 นะคะ ราคา 4,942,100 บาทค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 96 ตารางวาค่ะ แต่ถ้าอยากซื้อ 6 แปลงติดกันนะคะ แปลง E1 ถึง E6 นะคะ ราคา 6,915,800 บาทค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่ 26 ตารางวาค่ะ ถ้าหากว่าอยากซื้อ 7 แปลงต่อกันนะคะ ก็คือแปลง D9 ถึง D15 ค่ะ ราคา 7,251,800 บาทค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 15 ตารางวานะคะ หรืออยากจะซื้อ 8 แปลงติดกันนะคะ ราคา 9,312,400 บาทค่ะ คือแปลง D1 ถึง D8 นะคะ เนื้อที่ 4 ไร่ 78 ตารางวาค่ะ หรืออยากได้เยอะกว่านั้นนะคะ ซื้อ 9 แปลงต่อกันเลยค่ะ แปลง F1 ถึง F9 นะคะ ราคา 9,873,800 บาทค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 97 ตารางวาค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 099-221-6289 นะคะ นัดชมที่ดินได้เลยค่ะ สนใจซื้อที่ดินนะคะ ติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ ใช้เงินดาวน้อยมากๆเลยค่ะ เนื้อที่ได้ตั้ง 4 ไร่กว่าเนี่ย ใช้เงินดาวแค่ 450,000 นะคะ หรือถ้าอยากได้แปลงเล็กๆนะคะ 200 ตารางวานะคะ ก็ใช้เงินดาว 50,000 บาทต่อแปลงค่ะ พบกันนะคะ วันที่ 3 ตุลาคมนี้ค่ะ ด้วยเงื่อนไขที่ผ่อนสบายๆ 60 งวดนะคะ ที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่วังกระโจมจังหวัดนครนายกนะคะ วิวเขาใหญ่ค่ะ สวยมากๆค่ะ โอบล้อมไปด้วยคลองนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ พื้นที่สวยมากๆเลยค่ะ ถนนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังขยายเตรียมความพร้อมนะคะ ที่จะรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ถ้าสนใจต้องรีบติดต่อหาตุ๊กเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เรามีถนนรอบโครงการนะคะ ระยะทางกว่า 2.2 กิโลเมตรค่ะ สามารถที่จะปั่นจักรยาน ขับรถเล่นนะคะ วิ่งออกกำลังกายนะคะ เนี่ยค่ะ และจุดนี้นะคะ ณ วันนี้ค่ะ เรากำลังขยายช่องจราจรนะคะ ให้มีขนาดที่กว้างขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ จากเดิมนะคะ 4 เมตรค่ะ ขยายเป็น 8-10 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ กว้างกว่าเดิมนะคะ เพื่อให้สวนกันได้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือภาพของบรรยากาศสถานที่จริงนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มองเห็นเขาใหญ่ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ใกล้น้ำตกนางรอง น้ำตกสาลิกานะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ปลูกอะไรก็งามนะคะ เช่นมะยงชิดนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่เดิมนะคะ เป็นท้องนาค่ะ หลังทำสัญญานะคะ ลูกค้าเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะ แล้วพบกันค่ะ